สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพ้อกับน้องแจ๊สสาวอีสานกับบริษัทเมนทอลแอร์อีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> วันนี้นะจ๊ะ ช่างบาสก็บอกว่าเราจะไปติดแอร์กัน ลูกน้องบอกว่า โอ้ยลูกพี่ มันคือตัวใหญ่แท้ โอ้ยบ่เป็นหยังดอก ติดๆ ไปโลดเถอะ ลูกค้าต้องการเฮาก็จัดให้ ว่าซั่น <laughs> พอเรามาถึงบ้านลูกค้าก่อนลูกน้อง เราก็ต้องมาวัดน้ำยาก่อนนะจ๊ะ ว่าน้ำยาของลูกค้าอยู่ที่เท่าไหร่ ว่าซั่นว่า แล้วลูกพี่ก็บอกว่ายังไงก็มายกแอร์ไปก่อนนะ <laughs> โอ้ย เป็นหยังมันคือรู้สึกว่ามันหนักแท้ วางไว้ก่อน วางไว้หม่องนี้ล่ะ ให้ลูกน้องยกไปต่อเอา <laughs> ขั้นตอนต่อไปก็มาดูสถานที่ที่จะติดแอร์กันเลยนะจ๊ะ ลูกน้องบอกว่า ลูกพี่ ลูกพี่ เฮาสิติดหม่องใดก็บ่รู้คือกันล่ะ ไปขนของก่อน ลูกพี่เอาอีหยังแน่ ก็บ่รู้คือกัน หยิบอีหยังได้ก็หยิบหยิบจับจับไปโลด เอาใส่ไปโลด หลายไว้ก่อน เพราะว่าหน่อยเดี๋ยวมันสิได้ลงมาอีก ว่าซั่นว่ามันเมื่อยเด้ <laughs> ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเอาคอยล์ร้อนอันเก่าออกเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะติดตัวใหม่ใส่เข้าไปนะจ๊ะ <laughs> เอาลงไปโดยลิฟต์เลยนะจ๊ะ บ้านลูกค้าไม่เป็นรอยแน่นอน ว่าซั่นว่า <laughs> อ้าว ลูกพี่ขึ้นบ้าง ลูกพี่ขึ้นบ้าง ลูกพี่ขึ้นแล้ว ลูกพี่บอกว่า โอ้ย ขึ้นมาแล้วมันคือรู้สึกโหลงเหลงโหลงเหลง จั่งใดก็วัดขาไปก่อนนะเด้อ โอ้ย อันเก่านี่มันคงสิบ่ได้ดอก ถอดออกโลด เอาอันใหม่ใส่เอาเนาะ <laughs> ลูกพี่บอกว่า เอามินิฮาร์ทไหม บ่เอาดอก ว่าซั่น <laughs> นี่นะคะ นี่คืออุปกรณ์ของเมนทอลแอร์ บอกเลยว่าทันสมัยแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น <laughs> ลูกพี่ขึ้นไป ลูกพี่บอกว่ามันจะหงายเงิบบ่ บ่หงายดอกลูกพี่ เจ้าเจาะไปโลด ว่าซั่น <laughs> โอ้ย ลูกพี่บ่ค่อยไว้ใจมันปานใดเด้ โอ้ย ลูกพี่ เจ้าก็ใส่ๆ เจาะๆ ไปโลด มันบ่เด๋อเดียงดังดอก โอ้ย แต่ลูกพี่รู้สึกว่ามันเด๋อเดียงดัง เด๋อเดียงดังเด้ มันสิหงายบ่ มันบ่หงายดอกลูกพี่ เจ้าก็สู้แน่เหอะ สู้อยู่ แต่ว่ามันสู้กลับ อากาศก็ร้อน ลิฟต์ก็สูง สิเฮ็ดจั่งใด มันสั่นเบิดทั้งตัวแล้ว ว่าซั่น <laughs> ลูกพี่บอกว่า โอเค เฮาสิอดทนเอา ว่าซั่น <laughs> คอยล์ร้อนอันเก่าลงไป คอยล์ร้อนอันใหม่ก็ขึ้นมานะจ๊ะเด้อ เอาวางไว้เลยจ้ะ มาวัดมาดูกันว่าตรงบ่ ตรงแล้วเฮาก็ขันน็อตเข้าไป ว่าซั่น <laughs> การติดแอร์ของเราก็ไม่ใช่เรื่องยาก เดินท่อเข้ามา ใส่คอยล์เย็นเข้าไป เดินสายไฟทุกอย่างก็จะเสร็จนะจ๊ะ <laughs> ลูกพี่บอกว่า โอ้ย มันคือหนักแท้ มันคือหนักแท้ มันบ่หนักดอกจ้า เบาๆ เอง โอ้ย รู้สึกอึดอัดเนาะ บ่เท่าใดดอกลูกพี่ เจ้าก็สู้ๆ เด้อ <laughs> เอาขันขันขันเข้าไป โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว บอกแล้วว่ามันง่าย มันง่าย <laughs> แค่นี้ปิดของเก็บรถ เอ้า เก็บรถเก็บของ เฮ้ย มันไม่ใช่เก็บของเสร็จปิดรถ เฮ้ย ถูกแล้ว เอ้า <laughs> ไปแล้วเด้อจ้า เมนทอลแอร์ บ๊ายบาย